เรามาเริ่มกันในเรื่องการงานเลยค่ะว่าเป็นยังไงสำหรับเดือนพฤศจิกายน อริเนี่ยนะ พิเศษเลยก็คือเกี่ยวกับเรื่องงานประจำด้วยนะคะเปิดออกมาคุณเป็นราชาไม้เท้าค่ะราชาคือความยิ่งใหญ่ไม้เท้าคือเรื่องงานตรงเลยอ่ะ คือตอนนี้เหมือนคุณได้เลื่อนขั้นในเรื่องการงาน คุณเองอาจจะรู้สึกว่า ขั้นฉันก็อยู่เหมือนเดิมนะ <laughs> แต่คุณเองอาจจะได้ขยายหน้าที่ อาจจะได้ขึ้นในเรื่องของงานหน้าที่ที่กว้างขึ้นความรับผิดชอบที่มากขึ้นสร้างผลงานได้ใหญ่ขึ้นอีกใบหนึ่งมาเลยกับเด็กถือเหรียญค่ะไพ่พยายามจะบอกว่าตอนนี้การงานของคุณที่ขยายไม่ว่าจะขึ้นแท่นไม่ว่าจะขยายมุมกว้างหรืออะไรก็แล้วแต่คุณมีความสุขเล็กๆรออยู่ในเรื่องการงานจะอยู่ในตำแหน่งไหนก็แล้วแต่ในช่วงเวลานี้คุณมีความสุขใครที่ทำงานเป็นกิจการของตัวเองก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกอ๋องานอะเข้าๆหยุดๆรู้สึกว่าลูกค้าหายไปไหนหมดตามหาลูกค้าหลายวันแล้วเนี่ยไม่เจอสักที แต่ในช่วงเวลานี้เดือนพฤศจิกายนคุณรู้สึกเลยว่าลูกค้าเนี่ยเข้ามาอย่างต่อเนื่องคุณจะรู้สึกว่าการทำธุรกิจกิจการของคุณถ้าคุณมาถูกทางนะเพราะพิมพ์ต้องบอกว่าการที่พิมพ์แบบเหมือนกับว่าอยู่ในเขาเรียกว่าโหราศาสตร์เนี่ยพิมพ์ต้องรู้เลยว่าพื้นดวงแต่ละคนนะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำอะไรที่มันถูกทางกับดวงของคุณเนี่ยในเวลานี้คุณจะมีงานเข้าแบบชุกมากเลยงานเข้าแบบแน่นมากเลยแล้วคุณจะรู้เลยว่าความสำเร็จในเรื่องงานตอนนี้คุณสบายใจได้เป็นเด็กถือเหรียญคือเงินน่ะได้หยิบจับแน่นอนการงานน่ะได้ความสำเร็จแน่นอนเพราะฉะนั้นในเวลานี้การงานของคุณแทบไม่มีปัญหา การงานของคุณเป็นจังหวะที่คุณจะได้รับสิ่งที่คุณตั้งใจมานานนะคะ